สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมที่หมายตามเคยครับผม ยุคโควิดครับผมวันนี้ไปไหนไม่ได้ครับผม วันนี้ผมจะทำ เมนูไก่หลงดงให้กินครับผมเรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบ ว่ามีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นครับผมมีไก่สับครับผมไก่สดครับผมใบกะเพราครับผม พริกขี้หนูแห้งครับผม แล้วก็พริกหอมพริกขี้หนูสดครับหอมซอย ตะไคร้ซอย ข่าซอย ขมิ้นซอย แล้วก็กะปิครับผม ใบมะกรูดซอย แล้วก็ใบฉีกใหญ่ครับผมเอาไว้ตกแต่งหน้าครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับผมคือน้ำปลาร้าครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอย่างอื่นนะครับเวลาปรุงครับ ไปตำเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวรับชมกันได้นะครับ ขี้หนูลงไปก่อนครับผม พริกขี้หนูแห้งครับใส่ไปก่อน ก็ตามด้วยพริกขี้หนูสดครับผม ใส่ขมิ้นลงไปครับผม ใส่ข่าซอยลงไปครับ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปครับผม ใส่หอมซอยลงไปครับผม ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ และก็ตามด้วยกะปิครับผม ตำให้เข้ากัน ทำการใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศที่เราตำไว้ครับผม ทำการผัดให้มีกลิ่นหอมเลยครับผม ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ทำการปิดฝาไปสักพักครับผม ทำการเปิดครับผมแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ปิดไว้อย่างเก่าครับผม เปิดครับพอเราได้ที่แล้วครับผมเราเติมน้ำที่ ล้างในครกลงไปเลยครับใส่เลย เสร็จแล้วห้ามคนเป็นเด็ดขาดครับผม ทำการปิดฝาเลยครับ ทำการเปิดฝาครับผม ใส่น้ำปลาประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ผงนัวปลายช้อนชาครับผม ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทำการชิมครับผม อืม รสชาติอร่อยมากเลยครับผม ทำการใส่ใบมะกรูดลงไปครับ และก็ตามด้วยข่าครับผม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทำการปิดฝาครับผม ทำการเปิดดูสักรอบครับผม เดี๋ยวเราต้มไปสักพักครับผม ต้มให้มันเปื่อยเลยครับผม ต้มให้น้ำมันแห้งเลยครับ แล้วก็ปิดใหม่เลยครับผม ทำการเปิดดูครับผม แหวะ สุดยอดครับ แห้งแล้วครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยใส่ใบกะเพราเลยครับผม ทำการปิดแก๊สเลยครับผม พร้อมเสิร์ฟ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ น่ารับทานไหมครับผม ไก่หลงดงครับผม เป็นไงครับ โอ้ย สีสันน่ารับทานไหมครับผม ไก่หลงดงครับผม ใส่น้ำปลาร้าอร่อยแน่นอนครับ แซ่บแน่นอนครับผม ไงครับสีสัน รสชาติจัดจ้านแน่นอนครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆเลยครับ เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ